อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดแจ้งวันจ่ายเงิน สิบแปด กันยายน หกหก อัปเดตเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายนล่าสุดนะคะ เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด กรมกิจการเด็กและเยาวชนอัปเดตแล้วนะคะ ประกาศแจ้งจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด โดยพม.สามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ภายในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศเลื่อนการจ่ายเงินตามโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร ซึ่งเดิมต้องจ่ายภายในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับผู้มีสิทธิ์รายเดิมและรายใหม่ จำนวน สองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คน สำหรับสาเหตุของการเลื่อนเบิกจ่ายเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น นางอภิญญาชมพูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กล่าวว่าเนื่องจากผู้มีสิทธิ์ที่ได้ลงทะเบียน มีจำนวนมากเกินกว่าที่ประมาณการไว้ ทำให้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับจัดสรรไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่าย จึงจำเป็นต้องขออนุมัติงบกลางเพิ่มอีก เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่สอง ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอต่องบกลางต้องใช้เบิกจ่ายทั้งหมดเป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเศษ ดังนั้นจึงประกาศแจ้งการโอนเงินการอุดหนุนบุตรในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เป็นวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประกาศมาทราบโดยทั่วกันค่ะ